ไม่ใช่คลิปที่จะทำให้คุณนอนหลับ หรือผ่อนคลาย แต่จะเป็นคลิปที่ทำให้คุณ หิวแน่นอนครับผม รับรองเลย กดไลค์ด้วย กด Subscribe ด้วยนะครับ กดตรงนี้เลย ตรงนี้ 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 กดด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับผม Nongpalm NP ก็นี่เป็นคลิป ASMR ครั้งแรกของผมเลย ก็ได้ยินเสียงกันไหมทุกคน มีสองอันนะคุณผู้ชม มาลองกินกันเลย ฟังเสียงดูแม่งโคตรน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ เดี๋ยว ขอไปต้มก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาพร้อมกับการกิน คอยดู ไป let's go
A few moments later.
โอเคทุกคน ผมกลับมาแล้ว มาแล้ว ว้าว amazing เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะกินต้องมีเครื่องดื่มก่อน แก้วไวน์นมครับ ลองชิมกัน Very good. Oh, baby. Oh. Oh yeah. ถึงแบบเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ ใส่นี่ก่อน ผงแต่งหน้า ผงแต่งหน้าให้มันดูน่ากิน Oh shit. โอ้พระเจ้า My god. Oh yeah หมดแล้ว แล้วก็อันนี้ Oh yeah. โอเค เราใส่ของแต่งแล้วครับดูว้าว Amazing มากเลย ดูครับ Amazing มากเลย ต่อไปทีเด็ดแล้วครับ ทีเด็ด และกรรไกรมา ตัดเลย ตัดเลย ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว Oh baby oh my god oh my god oh baby wow ทุกคนดู โอ้ ตัดอีกสอง เราจะตัดอีกสองนะครับ โอ้ตัดแล้ว Oh my god กูตายแน่
กูตายแน่เลย
หนึ่งนะ ตายสองเข้าโรงพยาบาล ดูดูดู Oh my god my god oh shit oh my god oh yeah ความรู้สึกนะน่าจะเหมือนกินคูณ2คูณ3ประมาณเนี้ย ถ้าให้คิดนะ เดี๋ยวฟังเสียงคน Oh baby ดูครับ ว้าว มาเตรียมตัวตายครับคุณผู้ชม เรามีของแก้เผ็ดคือนมครับ Oh baby โอ้ย すごい。おいしい。おいしい、おいしい、おいしい。
โอ้ย ห่างไกลหน่อย แป๊บหนึ่งขอไม้กัน Baby. Baby. โอ้เผ็ด แต่อร่อย ใช้ได้ Baby. ดีนะไม่นมช่วยไว้แม่งกูตาย สุโกย เติมนมเติมนมเติมนม โอ้ยชี โอ้ย เฮ้เผ็ด ไอสัตว์เพื่อคลิปเนี่ย โอ้ยสิ ขี้แตกแน่นอนไอ้สัตว์เหี้ย แม่ง ไอสัตว์ตั้งเยอะๆกูเหลือแค่นี้แล้ววะ ไอสัตว์กูนึกว่าเหี้ยเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยเผ็ดไหมฮะ สัตว์เขียเล่นนั่นแหละไอ้เหี้ย ไปพี่ แม่งกินกันไปได้ไงวะ เหี้ยน้ำมูกไหล มันค่อยๆเผ็ดเว้ยอ่ะ คำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายแล้ว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
โอ้โห สภาพดูไม่ได้ Very good. โอ้ปากโคตรแดงอะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้มี ASMR ต่อไปนะครับผม EP ต่อไปนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you ซาลังเฮครับ